สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ พี่มาดามฝรั่งขี้นกจะพามาเที่ยวสถานที่คนประเทศฟินแลนด์นะคะ หน้าร้อนเขาจะมาพักที่นี่จะมีซาวน่า มีซาวน่าแล้วก็มีบ้านพักตากอากาศหลังเล็กๆให้เช่านะคะ เราจะเข้าไปดูกันค่ะ มีซาวน่า มีเรือให้เช่าขับนะคะที่นี่ รู้สึกว่าคนจะมาเยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
Tässä on pizzeria voi mennä syömään.
มีร้านอาหาร มีพิซซ่าด้วยนะคะที่นี่
Sieltä saa aamupalan.
เริ่มตอนเช้าแปดโมงปิดสี่ทุ่มพิซซ่านะคะ คือจะเป็นหน้าร้อน ทุกคนจะมา อ่า มาเที่ยวที่นี่มาพัก
Minigolf.
มาพักผ่อน คือด้านนี้จะเป็น อ่า มิมิจะเต้นเดีย มิจะ
Minigolf pelataan mailalla. Pieni pallo, maila.
อ๋อ
Ei iso golf, pieni golf, minigolf.
อ๋อ มินิกอล์ฟ มินิกอล์ฟเล็กๆ อันเล็กๆ ที่เขาเล่นกันนะคะ ดูค่ะฝั่งโน้นรถบ้าน เขาเรียกรถบ้าน อืม มิจะเอาโตอาซุนโตเหรอเดีย ตัวละ
Asuntoautoja
อาซุนโตเอาโตยา
ja matkailuautoja.
แบบ ทุกอย่าง บ้าน รถบ้าน บ้านเราจะเรียกว่ารถบ้านนะคะ เขาก็จะมานอนกันแล้วตั้งแคมป์ พวกนี้เขาจะไม่ เขาจะไม่ เอ่อ เขาเรียกอะไร เขาจะไม่มาเช่า อันนี้ที่จะเป็นมึก มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น เป็นหลังให้เช่า ให้เช่า เวลาใครมาพักร้อนที่นี่ สองวัน สามวัน แล้วแต่เราจะจอง ด้านนี้ วันนี้สายเปย์พามาค่ะ สายเปย์พักร้อน ด้านโน้นก็จะเป็นหลังเล็กๆๆๆๆ น่ารักมากเลยค่ะ เราจะไปชมกันค่ะ มีรถบ้านหลังนี้เขาจะมาจากเขาเช่าอยู่แถวนี้ นี่จะคือหลัง อ่า หลังเล็กๆ บ้านหลังเล็กๆที่เขาจะให้เช่านะคะ คืนหนึ่งก็ประมาณ อ่า สา อาจจะสามสิบหรือสี่สิบยูโร สายเปย์บอกว่าเคยมาพักที่นี่นะคะ ประมาณสามสิบสี่สิบยูโรต่อคืน แต่ว่าเราจะไม่มาพักนะคะ เรามาเที่ยวชมเฉยๆ ทางนี้ก็จะคือทางลงให้ไปเช่าเรือและไปว่ายน้ำนะคะ ไปดูกันค่ะ
Poikasia. Katso pieniä poikasia.
เนาะ
Yksi po- ei ole.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราก็มาเจอน้องเป็ดนะคะ นกเป็ดน้ำค่ะ เรามาเจอน้องเป็ด น้องเป็ดขึ้นมา ขึ้นมาจะมาเข้าซาวน่าหรือเปล่าน้องเป็ด นี่คะ ไม่กลัว เป็ดที่นี่จะไม่กลัวคนนะคะ เป็ดที่นี่ไม่กลัวคนนะคะ ดูสิ ลงมา ก็จะมันมันตรงนี้มันจะติดกับทะเลสาบนะคะ อุ้ยเป็ดเยอะ มีลูกมันด้วยนู่นน่ะ ไกลๆ ลูกต้องหลายตัวมาเลย ไม่ต้องกลัว มันกลัวมันออกไปแล้ว มันพาลูกไปแล้วตอนนั้น อันนี้ก็จะเป็นซาวน่านะคะ ซาวน่าเวลาลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบแล้ว เขาก็จะขึ้นมาเข้าซาวน่าให้ร่างกายอบอุ่น มีเรือให้เช่าด้วยนะคะ มีเรือให้เช่า เดียโมเอ่อ อึกซิตุนเตียปายงโกมาร์ซา
Viisi euroa.
ห้า ห้า ห้ายูโรค่ะ ห้ายูโร ตุนเตีย ชั่วโมงหนึ่ง
Kuusi tuntia kymmenen euroa.
กู้ซิตุนเตีย
Kuusi tuntia kymmenen euroa.
อ๋อ กู้ซิตุนเตีย หกชั่วโมง สิบยูโรค่ะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ เราจะเดินชมรอบๆนะคะ หาดตรงนี้จะสามารถลงมาว่ายน้ำได้นะคะ ดูหาดทรายค่ะ ดูหาดทราย ทางโน้นก็จะมีน้องเป็ดกำลังว่ายน้ำอยู่ ฝั่งโน้นไกลๆเห็นขาวๆแวบๆทางโน้นก็คือเรือที่เขาให้เช่านะคะ มันจะเป็นท่า เป็นท่าเหมือนตรงนี้เป็นบะแบบ อ่า ให้คนมาตอนพักร้อนมาพัก รวมกันแล้วก็มีเรือให้เช่า ฝั่งโน้นคือปื้อนิกีค่ะ ที่เราไปถ่ายวิดีโอกันมารอบก่อน ตรงนี้ก็จะคือที่เขามาพักกันแล้วก็จะเอาไส้กรอกมาย่างกันนะคะ นี่ค่ะ ย่างไส้กรอก เตาย่าง ตอนเย็นๆเขาจะมารวมตัวกันแถวชายหาดแล้วก็มาย่างไส้กรอกกันนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนค่ะ อันนี้ก็คือที่เขามีรถบ้านกันนะคะ เขาจะมากางเต็นท์นอนกันนะคะ พ่อใหญ่แกก็เคยมาค่ะ เคยมากางเต็นท์นอนที่นี่กับลูกชายแก รถบ้านจะมารวมตัวกันทางนี้ค่ะ มันจะมีที่ให้จอดแล้วก็มีที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะคะ เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ จะเป็นบ้านหลังเล็กๆๆๆๆๆๆบรรยากาศดีดีค่ะ เช้าๆนี้เขายังไม่ตื่นกันค่ะ เราจะไม่เข้าไปรบกวนเขา เราจะแค่มาเยี่ยมชมเขาเฉยๆนะคะ อ่า คือวิถีชีวิตคนฟินค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้เองเวลาเขาพักร้อนหรือว่าเขามีโล่มา มีโล่มาคนละเดือนสองเดือนเขาก็จะมาพักร้อนแบบนี้ค่ะ ไปกับครอบครัว เขาชอบธรรมชาติแล้วก็ชอบแบบนี้ก็คือ ลูกๆที่เขาพามาก็จะปลูกฝังจิตสำนึกของเขาว่า เออ เขามีลูกเขาก็จะพาลูกมาแบบนี้เหมือนกัน มันก็เป็นแบบว่าสืบทอดต่อๆกันมาเหมือนกับวิถีชีวิตคนไทยที่แบบ พาลูกพาหลานไปทำบุญที่วัดแล้วก็ ลูกหลานก็เจริญเจริญรอยตามกันนะคะ เหมือนกันที่นี่ค่ะ เขาพาลูกพาเต้าเขารักธรรมชาติ พอลูกเต้าเขาเติบโตมามีลูกเต้าต่อมาเขาก็รักธรรมชาติเหมือนกัน เขาก็จะมาแบบนี้นะคะ เนี่ย คือแต่ตอนนี้เขากำลังนอนกันอยู่ค่ะ เราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ เราก็ถ่ายแต่อยู่ใกล้ๆก่อน เขาจะกางเต็นท์นอน เต็นท์ใหญ่ก็มีเดีย อิโซเต็นท์จ้ะ
Joo.
อืม
W C, suihku.
จะมีห้องน้ำให้รวมตัวกัน ห้องน้ำอาบน้ำนะคะ Mutta tässä sisällä ei suihku.
Joissakin on.
อืม
Yleensä ei ole, nämä on vaan nukkumista varten.
อืม
Käy, ei tämä ole käytössä kuin kesällä,
อ๋อ
ei talvella.
หน้าหนาวจะไม่มีใครมาพักพ่อใหญ่บอก <laughs> ใครจะมาพักมันหนาวอันนี้ <laughs> นี่ ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ คือมันจะกว้าง กว้างมากเลยค่ะ บริเวณจะกว้างมาก ร่มรื่น นกร้องกระจิบกระจิบกระจิบสายเปพามา สายเปก็ชอบเหมือนกัน ชอบมากที่จะพาไปนู่นไปนี่ ขอให้แต่ว่าง นี่ค่ะ รถบ้าน พวกนี้เขาจะ เขาจะเป็นรถ รถเก๋งคันนึง แล้วเขาก็จะลากเอาไอ้ตัวที่เป็นบ้านเนี่ยค่ะมา ไม่เหมือน ไม่เหมือนอัน ไม่เหมือนอันนู้น อันนู้นจะเป็นรถ แล้วก็เป็นในบ้านอยู่ในตัว แต่บางอันเขาจะใช้รถเก๋งของเขาลากมานะคะ แบบนี้ อ่า อันนี้ที่ว่า อันนี้เขาให้เช่าได้นะคะ ปีเท่าไหร่นะเดีย วีสตา
Mitä?
ตามา
Ei täällä poika. Se on Teiskossa. Odota, älä, älä kerro.
กุนวัวกะ
Ei, ei, nyt sinä ymmärsit väärin.
อ้าว
Ota pois.
อันแบบนี้คือเราต้องใช้รถลากเท่านั้นนะคะ ตัวแบบนี้ต้องใช้รถลากเอา จะมีให้เช่านะคะ แต่เราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เขามีให้เช่า ถ้าเราต้องการจะเช่า เอารถเรามา เอารถเก๋งมาแล้วก็มาลากเอา จะไปเที่ยวไหน สองวันสามวัน ไม่รู้ว่าค่า ค่าเช่ายังไงอะไร เขากางเต็นท์นอนกันกำลังทำอาหารเช้านะคะ เราจะพูดเบาๆนะคะ เพราะว่าเรากลัวเขาตื่นกัน เกรงใจ
Tällä puolella telttailualue.
อืม อืม
Ei sinne älä nyt
โยเขายังนอนกันอยู่ค่ะ เราจะพูดเบาๆค่ะ
Tämä menee sinne rantaan.
อืมมีเรือให้เช่าด้วยเดียจ้ะค่ะ เวเนล
Joo.
มีเรือให้เช่านะคะ
Mennäänkö me tosta läpi?
โย
Vai tuolta?
โยก็ขอบขอบคุณเด้อค่ะที่เขามารับชมคลิปมาดามฝรั่งขี้นกขอจบคลิปไว้เพียงแต่แค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันสิยาวเกินไป ขอบคุณเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้มาดามฝรั่งขี้นกเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ